มาทันพอดีครับทัน ผมนึกว่าไม่ทันแล้วครับนึกว่าไม่ทันเทสเสียง ตอนหัวค่ำผมอยู่ที่นู่นครับอยู่ที่ จอมพระครับแต่ตอนนี้มาที่ศรีขอรภูมิก็ไปถ่ายพวกที่เขาแสดงพื้นบ้าน คิดว่าหนังนันทวันเขาเทสแล้วครับแต่มาทันอยู่ครับได้ฟังอยู่ ได้ฟังลายพินพอดีครับ ก็ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเปิดกล้องคนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะจริงๆครับวันนี้ แค่เทสเสียงแรกนี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอฟ ซี ของศรีขอรภูมิ ตอนนี้ยืนฟังอยู่ระยะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับประมาณนั้น พิธีการทางโน้นเสร็จก็ผมยังไม่ได้ดูเวลาเลยว่ากี่ทุ่มครับ สองทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้ก็ได้ฟังเสียงเทสแล้วครับเบสสะใจเลย ปึ๊บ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  กระเทือนครับกระเทือนจริง จุกจริง <laughs> นี่ขนาดเบาๆนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เอาจริง แม่ค้าอยู่ข้างหลังต้องโดดเอง <laughs> ไม่ต้องเต้นหรอกโดดเองเลย ครับ ของคนบ้านๆครับ ครับ ครับครับ มีบองดำเพื่อนเพื่อนกันหมดแต่บองดำไม่มาแล้วเดี๋ยวนี้ ครับ นึกว่ามาไม่ทันแล้วผมวิ่งไปจอนู่นที่จอมพระ กว่าครับแล้วก็วิ่งมานี่ ดีที่มาถึงเขาแสดงทางโน้นทางนี้ยังไม่ลั่น ดีเจรถเอาเต็มที่ครับไม่ได้ฟังมานานแล้ว ใครเป็นโรคหัวใจเนี่ยไปเลยครับเดี๋ยว คนเยอะมากครับวันนี้ดูข้างหลังครับ คนเยอะมาก บึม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  คนยืนอุดหูตลอดครับ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังให้ดีๆต้องใส่หูฟังครับ แล้วจะรู้ว่ามันสะเทือนขนาดไหน โอ้ยมันจุกเลย เอาแล้วครับ